สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้นะคะแม่ก้อยพาเพื่อนๆมาทำ น้ำยาเร่งรากสูตรเร็วแรงทะลุโลกค่ะ เพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะนี่วันนี้นะคะแม่ก้อยพาเพื่อนๆนะคะ มาดูคะน้านะคะแม่ก้อยเพิ่งย้ายไปนะคะนี่ เหมือนต้นไม่โตเลยนะคะเนี่ยวันนี้แม่ก้อยก็เลยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำน้ำยาเร่งรากนะคะ สูตรเร็วแรงทะลุโลกนะคะเหมาะสำหรับนะคะ การเพาะเมล็ดพันธุ์กล้าผักนะคะ การย้ายต้นไม้นะคะย้ายต้นไม้พืชผักลงแปลงชำกิ่งนะคะ ตอนกิ่งนะคะ น้ำยาเร่งรากสูตรนี้ใช้ได้ดีเลยค่ะ การบำรุงพืชผักนะคะทำให้พืชผักนะคะ เร่งการเจริญเติบโตได้ดีนะคะ พืชเติบโตดีนะคะ แม้นมีแสงน้อยนะคะ สูตรน้ำยาเร่งรากเร็วแรงทะลุโลกนะคะ วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ อันดับแรกนะคะเพื่อนจ๋าเป็นน้ำซาวข้าวนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำซาวข้าวนะคะ เราใช้เป็นน้ำสะอาดนะคะ อันดับต่อไปค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เพื่อนๆไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เป็นน้ำ EM นะคะ เป็นจุลินทรีย์ทุกตัวนะคะ ที่เพื่อนๆทำไปนะคะ ใช้ทดแทนได้นะคะ อันดับต่อไปค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ต่อไปนะคะกะปินะคะที่มีสารไตโคซานนะคะบำรุงรากบำรุงดอกบำรุงผลนะคะบำรุงต้นได้ดีนะคะไปค่ะ ผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะที่นะคะจะเรียกว่าอูมามินะคะ เริ่มทำกันเลยค่ะ ครั้งนี้นะคะเราจะใช้นะคะ น้ำสะอาด 2 ลิตรนะคะ หรือน้ำซาวข้าว 2 ลิตรนะคะ นี่เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ที่มีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 นะคะเร่งการเจริญเติบโตของรากได้อย่างดีค่ะ เราใช้นะคะ 1 ขวดเลยนะคะ ครั้งนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้น้ำยาเร่งรากนะคะ สูตรนี้นะคะ 2 ขวดเลยนะคะ
เป็น
ต่อไปนะคะกะปินะคะ
นะคะ
1 ช้อนเลยนะคะ กะปิจะละลายยากนะคะเพื่อนจ๋าแม่ก้อยขอไปละลายกะปิในน้ำอุ่นก่อนนะคะแม่ก้อยนะคะ ละลายกะปิเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้1ถ้วยอย่างนี้เลยนะคะ ในกะปินะคะเขาจะมีสารฟอสฟอรัสสูงนะคะ จะเร่งดอกได้ดีนะคะ เร่งการเจริญเติบโตสำหรับพืชนะคะ เราใส่เลยค่ะ ต่อไปค่ะผงชูรสนะคะ หรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ เราใช้นะคะ1ช้อนเลยค่ะ บำรุงรากได้ดีนะคะ รักษาความชุ่มชื้นที่หน้าดินนะคะ ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช ใส่ไปเลยค่ะอันดับต่อไปนะคะแม่ก้อยใช้นะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะสามารถตรึงไนโตรเจนลงสู่ดินนะคะทำให้พืชผักของเรานะคะใบเขียวโตเร็วนะ 1แก้วนะคะ250
ใช้นะคะ
มล.นะจ๊ะนี่รากในการปักชำนะคะของเรานะคะจะฟูนะคะคุณจ๋านี่เร่งรากด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันเลยค่ะ ในการเพาะเมล็ดพันธุ์นะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะก็กระตุ้นการงอกของเมล็ดพันธุ์ได้ดีค่ะ อันดับต่อไปค่ะแม่ก้อยใช้นะคะน้ำซาวข้าวนะคะเพื่อนๆไม่มีน้ำซาวข้าวใช้น้ำธรรมดานะคะน้ำซาวข้าวนะคะมีวิตามิน B สูงนะคะส่งเสริมให้พืชผักของเรานะคะใบเขียวโตเร็วแข็งแรงนะคะเป็นก้าผักเล็กๆนะคะผักเพิ่งโตเราใช้น้ำซาวข้าวได้เลยค่ะแม่ก้อยใช้2ลิตรนะคะไปเลยจ้า ลิตรนึงค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะสูตรนี้เป็นน้ำยาเร่งรากนะคะเร็วแรงทะลุโลกนะคะใช้ดีมากนะคะปรับปรุงสภาพดินนะคะปรับปรุงสภาพน้ำได้ดีเร่งการเจริญเติบโตเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ขอกรอกใส่ขวดเลยนะคะ ยาเร่งรากนะคะสูตรนี้นะคะมีประโยชน์มากๆนะคะเพื่อนๆทำใช้ไว้เลยนะคะเพาะเมล็ดพันธุ์ผักนะคะปรับปรุงสภาพดินนะคะนี่ย้ายต้นไม้นะคะนี่อย่างต้นพริกต้นนี้นะคะนี่แม่ก้อยใส่โถแช่ไว้อย่างนี้เลย การปักชำการตอนกิ่งนะคะปรับปรุงสภาพดินค่ะหรือเป็นปุ๋ยนะคะบำรุงพืชผักก็ด้วยน้ำยาเร่งรากสูตรนี้กันเลยค่ะสูตรนี้นะคะเหมาะสำหรับนะคะไม้ดอกไม้ประดับผักใบนะคะแล้วก็ไม้ผลนะคะแล้วนะคะก็ปิดฝาให้สนิทค่ะสูตรนี้นะคะทำเสร็จแล้วนะคะใช้ได้ทันทีนะคะสำหรับอัตราการใช้นะคะน้ำนะคะบัว5ลิตรนะคะเราใช้5ช้อนเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่มีถังฉีดพ่นนะคะถังใหญ่นะคะ20ลิตรนะคะใช้น้ำยาเร่งรากสูตรนี้นะคะ100ถึง200 มล.นะคะน้ำ20ลิตรนะคะ ที่ฉีดพ่นนะคะขนาด1ลิตรนะคะเราใช้น้ำยาเร่งรากนะคะ1ช้อนนะจ๊ะ ใส่เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่จะแช่นะคะพืชผักนะคะก่อนปลูกนะคะนี่อย่างกาพริกนะคะเราใช้นะคะ50นะคะถึง100 มล.นะคะในการแช่นะคะรากนะคะก่อนลงปลูกนะคะกับน้ำนะคะน้ำนี่ก็100ถึง200 มล.นะคะนี่สัดส่วนนี้เลยนะคะต้นกล้าของเพื่อนๆนะคะฟื้นตัวเร็วนะคะไม่เหี่ยวเฉาง่ายนะคะโตเร็วพุ่งเร็วนะคะนี่นะคะเราไปดูวิธีใช้กันเลยค่ะดูตรงนี้ก่อนค่ะแม่ก้อยเพิ่งย้ายนะคะต้นมะเขือมานะคะเพื่อนจ๋านี่แม่ก้อยก็ต้องใช้สูตรนี้เลยค่ะ ราดรดไปเลยค่ะ ย้ายต้นไม้นะคะ หรือต้นไม้เพิ่งปลูกใหม่ หรือเปลี่ยนกระถางนะคะ เราก็ใช้สูตรนี้กันเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ เราใช้ทุก 3 วันหรือ 5 วันนะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะแม่ก้อยเพิ่งลงเมล็ดพันธุ์ผักไว้นะคะเราก็ราดรดสูตรนี้เลยค่ะ กระตุ้นการเจริญเติบโตของเมล็ดพันธุ์ผักนะคะ กระตุ้นรากได้ดี จ้าเพื่อนๆแม่ก้อยหว่านไว้มาหลายเมล็ดเลยนะคะ ราดรดไปเลยค่ะ กระตุ้นการงอกของเมล็ดพันธุ์ผักค่ะ สำหรับไม้ผลนะคะ ฉีดพ่นได้เลยค่ะ เป็นปุ๋ยนะคะ ผักนะคะเพิ่งโตนะคะ เราใช้สูตรนี้ได้เลยนะจ๊ะ ทำให้ก้าผักของเรานะคะ แข็งแรงค่ะ โตเร็วเสมอกันนะคะ นี่แม่ก้อยให้เพื่อนๆดูอะไรค่ะมะเขือค่ะ เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะคะ นี่โตเสมอกันเดะเลยแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อย จนจบคลิปวิดีโอจ้ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย